ครับสวัสดีครับผมดรสุรชัยครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าววิทยุกระจายเสียงจังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็เครือข่ายสื่อภาคตะวันออกนะครับเก้าจังหวัดนะครับ วันนี้ก็ได้พาคณะสื่อมวลชนนะครับแล้วก็สื่อเครือข่ายนะครับมาร่วมในการอบรมสัมมนาครั้งนี้ที่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับของที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็ได้รวมสื่อมาเนื่องจากอาทิตย์ผ่านมาในช่วงโควิด สื่อเราได้ทำงานกัน เป็นทีมเวิร์กนะครับได้ร่วมกับสปสชนะครับของเขตหกระยองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคโควิดแต่ตอนนี้โรคโควิดก็ได้เจือจางไปบางส่วนนะครับแต่สื่อเราก็ยังทำงานอยู่ปกตินะครับได้ช่วยเหลือสังคมในการเป็นสื่อเป็นกระบอกเสียงสู่ประชาชนนะครับ ในส่วนนี้ของในในนามของในการผู้ร่วมประสานงานแล้วก็ กับสปสชนะครับก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็จะมีโรคไข้หวัดใหญ่นะครับที่มาเป็นประเด็นร้อนประเด็นสำคัญให้กับพี่น้องชาว ภาคตะวันออกนะครับแล้วก็จังหวัดภาคใกล้เคียงนะครับได้รับรู้ข่าวสารกับสื่อ ต่างๆในเก้าจังหวัดภาคตะวันออกนะครับก็ ในส่วนนี้ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่กำลังรับฟังอยู่นะครับก็ให้ ระมัดระวังดูแลสุขภาพในส่วนตัวผมในนามของตัวแทนสื่อแล้วก็นายกสมาคมสื่อวิทยุกระจายเสียงจังหวัดสระแก้วนะครับได้ เป็นผู้ประสานงานก็ฝากขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย